สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับเปียจ๋าพาแซบนะคะ มาพ้อกันกับเปียมื้อนี้ไปพาพี่น้องมากินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ เมนูกับข้าวมื้อนี้ของเปียคือต้มกบค่ะพี่น้องค่ะต้มกบใหญ่นะคะ พี่น้องค่ะบ่แม่นกบน้อยบ้านเฮาเด้อจ้ะ อัน <laughs> อยู่ชลบุรีสิมีตั้งแต่ตัวใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆจั่งซี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ว่ามื้อเช้านี้ไปถามป้าว่าป้าคะกบกบนาหรือกบเลี้ยงป้าก็บอกว่า กบเลี้ยงลูกโอ้ <laughs> ป้าก็บอกว่ากบนาลูกเพิ่นว่าไผสิไปเชื่อเพิ่นเนาะตัวใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกให้เพิ่นตั๋วไปนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆนำกันกับเปียเด้อมื้อนี้ได้กล่องข้าวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะกล่องข้าวกล่องใหญ่ๆคือเก่าค่ะคิดอยากมาหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องคะแต่ว่าคิดฮอดบ้านอยู่บ้านเราก็สิมีตัวน้อยๆเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆอืมต้มใส่ผักกะแยงเลยค่ะพี่น้องค่ะอืมอืมป๊าดพี่น้องค่ะต้มเปื่อยว่าซั่นมื้อเช้านี้ไปฟ้าวแรงไปฟ้าวต้มแรงพี่น้องค่ะไปฟ้าวต้มแรงลืมลอกหนังออกของมักเลยค่ะพี่น้องขาโอ้ยหม้องที่มันเป็นหม้องที่มีเนื้อหลายที่สุดอืม อืม ยำกระดูกพี่น้องคะ อืม อืม แต่ว่าก็บ่คือกบนาบ้านเราดอกค่ะพี่น้องคะ เพราะว่า เป็นกบเลี้ยง ตัวใหญ่แรงพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย มื้อเช้าถามป้าไหมค่ะ ป้ากบเลี้ยงหรือกบนาจ้า ป้าบอกว่า กบนาลูกกบนานะ ว่าสิถามเลาอยู่ กบนาหยังคือเฒ่าไวแท้ <laughs> ป้าพี่น้องคะ สงสัยหิวข้าวคัก กินเอากินเอา จุกบัดนี้ อิ่มละบาดพี่น้องคะ ต้องกินข้าวสวยๆนะคะ ป๊าด สิได้ลาพี่น้องไปเด้อบาดพี่น้องจ๋า ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เปียจ๋าแหน่เด้อพี่น้อง พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย